สวัสดีครับผมผมกบนาครับ มื้อนี้ครับ ผมได้เดินทางไปจังหวัดสุรินทร์ครับอำเภอสังขะ พาญาติครับไปธุระ บังเอิญครับผมเจอ ผู้หญิงคนหนึ่งครับ เรายังอายุบ่หลายดอกครับ เราครับข่ายครับข้าเนาะเราเราบอกภาษาเขมรเลยครับเราว่า ผมบอกภาษาเขมรบ่บ่แข็งแรงแต่ว่าผมผมพอแปลได้ เราว่าเราบอกกันครับหลายๆคนเราว่า แมนกบหน้าบ่ แมนคนอยู่ในโทรศัพท์บ่ แมนเล่าบ่เพิ่นพากันบอกกันครับบอกเป็นภาษาเขมรนะครับ ผมบ่ได้ยินครับผมก็บ่ได้ตอบนะครับเนาะเพราะว่าผมใส่ผ้าปิดปากแต่เราก็ยังจำผมได้ เราบอกภาษาเขมรเราบอกว่าถ้าหากว่าแม่นกบหน้า ข่อยจะบอกความฝันให้ฟัง หลังจากนั้นนะครับผมก็ถอดผ้าปิดปากออกผมก็บอกว่า แม่นครับผมกบหน้า งวดเมื่อกี้ครับ ผมก็ถือว่าดีใจนะครับเนาะที่ว่าผมได้ไปทักเล่าครับ ดีใจที่ว่าเล่าก็จำผมได้ คือเราบอกว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเราบอกว่าเราถูกเลขสามตัวโต๊ดครับคือศูนย์เจ็ดเก้า เพิ่นก็เลยอยากเล่าความฝันให้ฟังเพิ่นเป็นคนสังขะครับจังหวัดสุรินทร์ ผมเป็นคนศรีเกษครับแต่ว่าผมไปธุระอยู่สุรินทร์ ล่าสุดเลยครับเราบอกว่าเราฝันงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราบอกว่าผี พาไปกู้เงิน หมู่เพิ่นแหละครับที่ว่าเสียชีวิตไปแล้ว หมู่เพิ่นเนี่ยชวนเพิ่นครับพาไปกู้เงินเพราะว่าเพิ่นมีปัญหาเรื่องเงินครับเงินไม่พอเพิ่นก็เลย มาชวนพี่เราซื้อแป๋วครับ ชวนพี่แป๋วครับ ไปกู้เงิน พาไปอย่างเดียวพอครับให้พี่แป๋วครับเป็นคนค้ำประกันให้ในความฝัน พี่แป๋วครับเราก็ไปครับในความฝัน พอพอไปเสร็จ แล้ว พี่แป๋วแล้วก็ เห็นดอกเบี้ยครับบัดนี้เห็นดอกเบี้ยบักง่ายนึงที่เขาตั้งไว้อยู่ อยู่ในอ่า อยู่ในไอ้บริษัทที่ว่าเขาให้กู้เงินครับ มันเป็นดอกเบี้ยค่อนข้างที่จะ บ่แพงดอก มันเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ครับมันเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ที่เราเห็นครับ แล้วพี่แป๋วแล้วก็บอกว่า มันถูกหรือมันแพง ผีตอบว่ามันถูก ก็เลยให้เจ้าเนี่ยมาเซ็นค้ำให้แน่ พี่แป๋วก็เลยเซ็นค้ำให้เพราะว่ามันถูก เพราะว่าดอกเบี้ยมันถูกครับคือดอกเบี้ยมัน ศูนย์จุดเจ็ดเก้า เลขมันออก ศูนย์เก้าเจ็ด พี่แป๋วแกก็เลยเซ็นค้ำให้ครับในความฝันงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ครับเลขมันออก ศูนย์เก้าเจ็ด เป๊ะๆเลย ถามว่าเราถือว่าเมื่อกี้พี่แป๋วแกก็ถูกเลขตัวครับคือ ศูนย์เก้าเจ็ด โอ้เราถูก ศูนย์เจ็ดเก้า งวดนี้ครับเราฝันว่าผีเพื่อนคนเดิมครับผม พาไป ยืมเงินอีกแหละ พาไปยืมเงิน ตอนแรกครับอันนี้คือหลังจากที่ว่าถูกเลขเสร็จไม่กี่วันครับ หมู่เพิ่นเนี่ยมาเข้าฝันอีกรอบนึง มาเข้าฝันพี่เเป๋วแล้วก็พาพี่เเป๋วครับไปยืมเงินคน แต่มันบ่แม่นจังซั่นครับ บัดพ่อไปหอดแล้ว มันไม่มีใครให้ยืมสักคนครับ แล้วผีเพื่อนครับก็บอกว่าจังซั่น กูยืมเงินมึงแน่ กูจะให้ดอกมึง กูจะให้ดอกมึง ศูนย์จุดเจ็ดหก นี่คือผีเพื่อนบอกครับ กูจะให้ดอกมึงศูนย์เจ็ดหก ถ้ามึงบ่พอใจกูจะให้ดอกมึง เก้า เจ็ดเก้า เก้าจุดเจ็ดเก้า ผีเพื่อนนะครับ พาพี่เเป๋วครับไปยืมเงินแต่ไม่มีใครให้ยืมสักคนผีเพื่อนก็เลย หายืมบ่ได้ก็เลยจะมายืมพี่เเป๋วโดยโดยการที่ว่าจะให้ดอกพี่เเป๋วจะให้ดอกพี่เเป๋วครั้งแรกครับก็คือศูนย์เจ็ดหก ศูนย์เจ็ดหกครับครั้งแรก แล้วก็ผีมูก็บอกว่าถ้าหากว่ามึงบ่พอใจกูจะให้กูจะให้ดอกมึงเก้าเจ็ดเก้า แต่ พี่เเป๋วไม่ได้ตกลงให้ผีเพื่อนยืมตังค์นะครับในความฝัน เราบอกสำนีครับ นี่คือความฝัน ความฝันแรกกับพาไปกู้เงินความฝันที่สองกับพาไปยืมเงินแต่บัดพ่อพาไปยืมเงินแต่ละคนครับเขาไม่ให้ยืมสักคนแล้วผีเพื่อน หายืมหมดได้ก็ได้หายืมที่ไหนไม่ได้ก็เลยจะมายืมกับพี่เเป๋วแทน เราก็เลยบอกว่า มันฝันคล้ายๆลักษณะเดียวกันเลยมันเป็นดอกนะดอกแรกมันถูกนะ ศูนย์เจ็ดหก เพิ่นก็เลยว่าถ้าหากว่ามึงบ่พอใจเดี๋ยวกูให้มึงเก้าเจ็ดเก้า เก้าบาทเจ็ดสิบเก้าสตางค์สินะครับ นี่ คือความฝันของพี่เเป๋ว เราก็เลยว่าอยากเล่าความฝันให้ฟังผมก็เลยเอาความฝันแบบ ล่าสุดครับเห็นมาเล่าให้ฟังเลยนี่ เราภาษาเขมรนะครับผมก็ฟัง ฟังเป็นภาษา ภาษาเขมรล่ะแล้วก็บอกเขมรแน่ลาวแน่ไทยแน่ กับพ่อฟังออกนิดๆหน่อยๆครับผมกับบอกสดๆเลยเพราะว่าไปเฮ็ดธุระเกี่ยวกับ อ่าหลายๆอย่างมากครับก็เลยก็เล่าความฝันให้ฟังความฝันของพี่เเป๋วครับงวดที่ผ่านมาเมื่อกี้แกก็ถูกศูนย์เจ็ดเก้า ใต้โต๊ดครับงวดนี้ถือว่าเป็นเลขสองหางครับศูนย์เจ็ดหก กับเก้าเจ็ดเก้า มันเป็นเลขไม่หลายหางนะครับ มันกับแปลกตรงที่ว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ ดอก ดอกกันแดงจะคืนครับก็คือศูนย์เจ็ดเก้ามันออกศูนย์เก้าเจ็ดงวดนี้ผีเพื่อนบอกว่าจะให้ดอกเบี้ยพี่เเป๋วก็คือศูนย์เจ็ดหก มันมันกลับกันครับมันกลับกันแค่นิดเดียว หรือว่าตัวเลขมันจะมาบ้างกว่านี้ เราก็เลยบอกว่าแม่นกบหน้าบอแม่นคนที่อยู่ในโทรศัพท์บอแล้ววะเราบ่เคยเห็นผมเนาะ ผมก็บ่เคยเห็นเราครับ บังเอิญว่าไปธุระพอดีเราก็สงสัยเราอยากจะบอกความฝันให้ฟังมั้งครับเราก็เลยเล่าให้ฟังผมก็เลยอาสาเปิดปากปึ๊บผมก็บอกว่า แม่นครับ ผมกบนาครับผมหลังจากนั้นครับเราบอกว่าเราถูกเลข ศูนย์เจ็ดเก้างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ผีหมูมาบอก แล้วเราก็เลยอยากเล่าความฝันให้ฟังผมก็เลยได้มีโอกาสครับก็เลยได้ฟังความฝันของพี่เเป๋วครับนี่คือครั้งแรก บนไหนครับ เราอาจจะมาบอกเลขก็ได้เนาะเราก็ตั้งใจครับตั้งใจอยากแบ่งปัน ออกไม่ออกคือไม่รู้ครับแต่เราบอกว่าเราถูกเลขมาหลายงวดนะครับพี่เเป๋วแกก็ถูกเลขมาหลายงวด แกค่อนข้างที่จะหน้าตาดีด้วยครับ เราถึงจะเราจะเป็นคนอ่าสุรินทร์นะเป็นคนแบบเขมรหน่อยนึงแต่แกบอกว่าแกถูกเลขมา หลายงวดติดต่อกันเหมือนกัน งวดนี้ครับลองเบิ่งครับโบแน่อาจจะมาอีกงวดก็ได้อีกอย่างหนึ่งครับแกก็ให้ไม่หลายหางพร้อมให้มาแค่สองหางครับ กับพี่เพื่อนก็บอกว่า ถ้าหากว่ามึงบ่พอใจเดี๋ยวกูให้ดอกเบี้ยเพิ่มประมาณนั้นครับตอนแรกก็บอกว่าจะให้ดอกเบี้ยศูนย์เจ็ดหก กับไม่แน่ครับอาจจะออกศูนย์เจ็ดหกกันเลยก็ได้งวดนี้งวดเมื่อกี้ออกเก้าเจ็ดงวดนี้อาจจะออกเจ็ดหกก็ได้และอีกตัวหนึ่งครับดอก เก้าจุดเจ็ดเก้าหรือมันจะออกเก้าเจ็ดเก้าหรือเก้าเก้าเจ็ดหรือเจ็ดเก้าเก้านะครับเนาะลองดูครับ แต่พี่เเป๋วครับแกไม่ได้บอกว่า มันจะมาตรงหรือมาโต๊ดนะครับเพราะว่าบางเทือแกก็ถูกโต๊ดซะส่วนใหญ่ แต่ถ้ามาตรง ก็อยากถือเหมือนกันครับส่วนส่วนใหญ่แกก็จะถูกโต๊ดนะครับถูกเลขสามตัวนี้บ่อยแต่ส่วนใหญ่จะเป็นโต๊ด แต่ถ้าตรงๆก็ยังดีเนาะอาจจะเป็นศูนย์เจ็ดหกตรงๆศูนย์หกเจ็ดหรือจะเป็นเจ็ดเก้าเก้าหรือเก้าเก้าเจ็ด อย่าลืมไปตัดเล่นสองตัวนะครับ ผมก็เอาความฝันของพี่เเป๋วครับมาเล่าให้ฟังอายุครับ อายุของพี่เเป๋วแกสี่สิบห้าย่างสี่สิบหกครับผม แกยังสวยยังสาวอยู่ครับ เอ่อแกก็ยังสวยสวยจริงๆครับแกเห็นแต่ว่า ขนาดมองผ่านผ่าปิดปาก แกยังงามครับแต่แกแกถอดผ้าปิดปากแล้วแกก็ยังสวย อย่าลืมครับ ผีเนี่ยบอกศูนย์เจ็ดหกกับ เก้าเจ็ดเก้าอายุของพี่เเป๋วคือสี่สิบห้าย่างสี่สิบหกครับทำไมถึงเอาอายุเพราะว่าผีเพื่อนน่ะคือมาลากพี่เเป๋ว ไปหายืมเงินครับในความฝัน แล้วก็บอกว่ามึงสิเอาเท่าไหร่มึงสิเอาดอกเท่าไหร่ไม่แน่ครับ อาจจะเกี่ยวกับอายุก็ได้นะครับเนาะเลขสามตัวอาจจะเป็นเลขผีบอกเลขสองตัวอาจจะมาอายุก็ได้ ขอให้ทุกคนครับโชคดีครับมันๆสิบหกธันวาคมหกขอบคุณหลายสวัสดีครับ